และที่นี่ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มาวังเวียงแล้วก็ควรจะมาชมนะครับ ไม่ควรพลาด
โอ้โหจะบอกว่า ต้องมาเห็นของจริงนะครับของจริง
เอาละครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับเรือหางยาว นั่งดูกันสดๆริมในแม่น้ำกันเลยทีเดียว บรรยากาศสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูวิวข้างหน้านะครับ วิวภูเขาสวยมาก ใน EP ที่ 2 นี้เราจะพาไปเที่ยววังเวียงกันนะครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วเราพาเที่ยวเมืองเฟืองไปเรียบร้อยแล้ว การเดินทางจากเมืองเฟืองมาวังเวียงเราก็ใช้บริการรถตู้อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ใช้ทางด่วนอีกเช่นเคยนะครับ วิวตรงทางเข้าทางด่วนเป็นภูเขาสวยงามมาก วันแรกของเราที่วังเวียงก็เลือกมาเที่ยวที่บูลากูน1นะครับ เพราะว่าที่นี่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุดแล้ว สามารถไปเช้าเย็นกลับได้นะครับ เวลาเราก็มีน้อย พอเดินเข้ามาภายในบริเวณบูลากูน1แล้วครับ ก็จะมีไก่ย่างส้มตำขายนะครับ และจะมีที่นั่งพักผ่อนรับประทานอาหารรอบๆบริเวณ บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับน้ำตกที่ประเทศไทยบ้านเรานะครับ กิจกรรมหลักๆที่นี่ก็จะมีเล่นน้ำพายเรือคายัก ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ทั้ง2กิจกรรมเพราะว่าเวลาเรามีน้อยก็ได้แค่แวะมาดูบรรยากาศ แล้วก็แวะกินข้าวที่นี่แล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นต่อครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ
ที่ที่เราจะไปต่อก็คือถ้ำนางฟ้านะครับ อยู่ไม่ไกลจากบูลากูน1สัญลักษณ์อันโดดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นสะพานทางเข้าที่เป็นสีฟ้านะครับ
เดี๋ยวนี้ ถ้ำนี้คือเราต้องได้นั่งห่วงยางเข้าไป มีไกด์ไปด้วย มีไฟฉาย มีถุงกันน้ำให้ เสื้อชูชีพให้ แล้วก็ถ้ำนี้คือถ้ำนางฟ้า
วิวทางเข้าบนสะพานนั้นก็มีความสวยงามมากเลยทีเดียว และที่นี่ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มาวังเวียงแล้วก็ควรจะมาชมนะครับ ไม่ควรพลาด
เป็นปูนเป็นอย่าง
เป็นปูนเป็นหยัง
ถ้ำนางฟ้าใช่ไหม
แบบย่างไปก็สบาย แล้วก็มีไฟแบบจะแบบเป็นทันสมัย
มีไฟตลอดทาง
แม่นๆแล้วก็
อืมแต่ว่าข้างในถ้ำบนผนังถ้ำนี่คือของจริงธรรมชาติแต่ว่าทางเดินคือเราทำ
ของจริงธรรมชาติแม่น
ทำเอง
เอง
แม่นแม่น
อ๋อ
แล้วก็ธรรมชาติอยู่ในถ้ำเกิดเราจะเห็นก็ประมาณนี้ตามที่ในรูปนี่แหละ แล้วก็มีแบบหิน ยอกหินย้อยนะหินโป่งหินหยัง
ลิงกิน
เป็นธรรมชาติของถ้ำเลย
ได้
แบบลักษณะคือทำแบบผาหินปูนนี่แหละมันจะออกมาแบบเป็นธรรมชาติ
อืม
ไฮไลท์ของถ้ำนี่ก็คือ มันที่เป็นหยังเขาจึงเอิ้นว่าเป็นถ้ำนางฟ้าเพราะว่ามัน อยู่ในถ้ำน่ะมันจะมีรูป ของหินลักษณะคล้ายๆกับนางฟ้าเนี่ยแหละ
อืม
มันก็บ่แม่นว่าเหมือนแท้ๆนะแต่ว่า คล้ายๆถ้าเรา
อืมเราก็จินตนาการเอา
จินตนาการแล้วก็มันก็สิเห็นแบบให้เราเห็นเนี่ยล่ะ
อ่า
อืม
โอเค
แล้วอีกอย่างมันก็เป็นถ้ำของท่านผู้นำลาวมาเบิ่งมาสัมผัสตัวจริงก็เลยเฮ็ดให้คนลาวสนใจ
อืม
มันจะมีท่านผู้นำมี นางแบบลาวหลายๆกลุ่มเข้ามา แต่หลังจากนั้นคนลาวก็ มีการบูชา เพื่อแบบ
เป็นสิริมงคล
แม่นแม่นแม่น ตามมาเลยนะ
นี่นะ
ตามมาเลยตากล้อง
<laughs> จุดนี้นะครับก็จะมีคนชอบมาบูชาขอให้เห็นเลข เห็นนางฟ้านะครับ ปากทางเข้าถ้ำนะครับ อันนี้ เราก็จะเริ่มเข้าถ้ำกันแล้ว
มาเลยครับ ระวังลื่นนะครับเพราะว่า
โดนหมดแล้วไปไหน ยังเอากระเป๋ามา
โอ้ภายในก็สวยงามมากนะครับ
ฝนตก โอ้นี่ธรรมชาติหมดเลย ดูเอ๊ะ
โอ้โห
สวย
สวยมาก
เห็นไหมธรรมชาติ
โอ้โห จะบอกว่า ต้องมาเห็นของจริงนะครับ ของจริง สถานที่จริงจะสวยนะครับ สวยมาก รูปทรง ก็ดูเองนะครับว่า อันไหนที่เหมือนนางฟ้า โอ้โห สวยมาก โอ้ยตรงนี้แสงสวยมาก มุดกันอีกแล้ว พักพวกไปไหนกันหมดแล้ว ถ้
ก็โอเคนะครับ ถ้ำค่อนข้างโอเคครับสวยงามมาก
ำสวยกว่าที่คิดเนาะ
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องระวังหัวหน่อย
ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีอะไร เมื่อกี้โดนไปโป๊ก <laughs> ถึง
เอาเหรอ ถึงกับมึนนะครับ
กับสุด
ต้องระวังหัว
จะ นั่งเรือคายักนะครับเข้าไปที่ในถ้ำมรกตในถ้ำก็จะไม่มีแสงนะครับเราก็จะต้องใส่อย่างนี้นะครับ เข้าไป
อยากไปหน่อยด้วยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น
เพราะที่นั่ง เพราะว่าเขาต้องถ่ายให้เรานั่งเราต้องได้สองครั้ง เปรียบมาก
หันหน้าพร้อมยัง
ยังในดอน
น้ำเย็นมาก น่าสนุก อากาศเย็น
บอกให้ที่นั่งอ๋อให้นั่ง
โอ้ย
ไป ที่ไทย
นั่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่นั่งพายเขาไม่ให้ห่วงยางไปดอนมันอย่างเยอะ ที่นั่งพายเขาบอกเลย
เอาดอนไม่นั่งห่วงยางแล้วเหรอ
เขาไม่ให้นั่ง
ทำไมนั่ง
เขาให้พาย
เขาบอกว่ากลัวห่วงยางจมน้ำหนักเกิน
เขาให้พาย ใช้แบบนี้บายบาย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวลงไปก่อนก็ได้ไง
ไปก่อนใช่ไหม เราล้างท้ายไป
ตื่นเต้นจัง ไม่รู้เป็นยังไงแต่บรรยากาศดีมาก ไปแล้ว โอ้โห นี่ใครมาก็แนะนำมาเลยนะครับ ระวังหัว
ไม่ต้องห่วง
อุ้ยน้ำหยด
เฮียเบรกหน่อยเฮีย
<laughs> พวกที่นั่งห่วงยางมาก็จะประมาณนี้นะครับก็สนุกดี ไป ต่อ ในนี้อากาศก็เย็นมากเลยนะครับเหมือนอยู่ในห้องแอร์
เฮียเบรกหน่อยเฮีย
<laughs> และแล้วเราก็ ออกมาแล้วนะครับปกติเราจะต้องเดิน นะครับเดินขึ้นไป แต่ตอนนี้ ทางเดินมัน ทำอยู่นะครับก็เลยต้องย้อนกลับลำย้อนออกมา <laughs> สนุกสนานมาก
เมื่อพายเรือคายักเข้าถ้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมต่อไปก็คือโหน zipline หรือโหนสลิง แต่เราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมนี้นะครับ เพราะต้องรีบกลับเข้าที่พักเพื่อเตรียมตัวไปล่องเรือ เพื่อชมบรรยากาศของแม่น้ำและดูการแข่งเรือกันต่อในตอนเย็นนะครับ
อันนี้ก็จะบรรยากาศใน วังเวียงแล้วนะครับ และนี่ก็คือโรงแรมนะครับ แล้วก็อันนี้คือวิว หลังโรงแรมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ลงไปนั่งเรือ ล่องเรือชม แม่น้ำแล้วก็ตัวเมืองกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงกัน
แถวโรงแรมอมารีอ่ะ โอเค โรงแรมอมารีเลย
พอดีมาช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลแข่งเรือกันนะครับ ก็จะมีชาวบ้าน ออกมา นั่งดูเรือแข่งกัน เอาละครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับเรือหางยาวเรือพายนะครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับ นั่งดูกันสดๆริมในแม่น้ำกันเลยทีเดียว
และกิจกรรมของแม่น้ำซองนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ 3 กิจกรรมนะครับก็คือนั่งเรือหางยาวล่องชมแม่น้ำพายเรือคายักแล้วก็นั่งห่วงยางนะครับปล่อยให้ไหลลอยตามแม่น้ำนั่งดูชมวิวสองข้างทางแม่น้ำแล้วก็วิวภูเขาสวยงามมากนะครับถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับก็ให้เลือกเอานะครับว่ากิจกรรมไหนที่ท่านจะชอบและก็ถนัดส่วนตัวผมเองก็ได้เลือกนั่งเรือหางยาวหรือเรือยนต์เพื่อชมตัวเมืองนะครับเหตุผลเพราะว่าไม่ต้องเปียกไม่ต้องเหนื่อยและนั่งชมตัวเมืองได้ทั่วถึงกว่านะครับเพราะว่าเรือเนี่ยใช้เครื่องยนต์ก็มีความสะดวกและไวกว่าการพายเรือคายักหรือว่านั่งห่วงยางอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
วิวภูเขาสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับเดี๋ยวดูวิวข้างหน้านะครับวิวภูเขาสวยมาก
โดยเรือนั้นก็จะพาเราล่องไปเรื่อยๆจนถึงถ้ำนางฟ้าที่เราได้ไปในตอนแรกและได้ชมวิวยามเย็นกับบรรยากาศภูเขาสวยๆซึ่งเป็นอะไรที่ประทับใจผมมากเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ บรรยากาศดีจริงๆตรงนี้ อ๋อถ้ำนางฟ้านี่เองตรงนี้ที่เรามา สวยเลย โอ้กระแสน้ำแรงมากเลยนะครับตรงนี้ เราให้ท่านผู้ชมดูกันยาวๆไปเลยนะครับเหมือนกับมานั่งล่องเรือไปกับเราด้วยเลย อ๋อตามกันมาแล้วตามกันมาแล้ว
สบายดี สบีได้
โอเคนะครับ ก็เป็นอันวนมาจบรอบนะครับ ตรงนี้พอดี อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศของ วังเวียงนะครับ เขาบอกว่ามาที่นี่แล้วก็ให้ต้องกินโรตีนะครับ โรตีกับเบอร์เกอร์ของที่นี่นะครับ
เอาเบอร์
แล้วก็เอาเบอร์เกอร์ เอาเบอร์เกอร์เนื้อเบคอนไข่
นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน่ากินไหมของผมสั่งโรตีมะพร้าว กำลังทำอะไรครับ
แซนด์วิชจ้ะ
แซนด์วิช
ร้านโรตีและเบอร์เกอร์แบบนี้ก็จะมีอยู่ในตัวเมืองวังเวียงนะครับ ก็เลือกหาเลือกกินกันได้ เมื่อกินโรตีและก็เบอร์เกอร์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับเข้าที่พักเพื่อพักผ่อนเตรียมตัวเที่ยวในวันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการเที่ยววังเวียงวันแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 3 เราก็ยังอยู่กันที่วังเวียงอีกนะครับ ไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ขอบคุณสำหรับการรับชม ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
ก็แบบ เห็นแล้วแบบ เขาแบบเบิ่งนิสัยดี
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อแลแบบว่านี่คนไทยนิสัยดี
แม่น
ใช่ไหม
หนึ่งสองพี่ไปนี่เดินหน้าไปหน่อยโอเค